สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผู้ใดเนาะบัดใดเนาะไม่ยังเนาะบัดใดคือหัวแดงจึงคือมันจะใส่เนาะบัดใดเนาะทรงผมใหม่บ่อาจารย์หรือจังได
ยอมไหมยอมไหมครับ
ยอมใหม่ อาจารย์ลูกตาลมาแล้ว
อันเก่ามันจางไหม
อันเก่ามันจาง
ยอมไหมครับ
ป๊าดโถเขาท่าแต่ว่าหัวมันก็งามคือจังดอกทิวลิปแต่ว่า <laughs> มาถึงแล้วครับไปไหนมา
กลับบ้านไปทำธุระมาครับ
กลับบ้านไปทำธุระมาหลายงานเลยพี่น้องถามหาหลายวันเลย
ครับเลยไล่ที่เรียกว่าไม่ได้มาครับ
มาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
มาแล้วครับ
โอเค แก้ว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 กับ มือกลองระดับ ตำนานนะครับ <laughs> มือกลองระดับตำนานคือตำดนนะพี่น้องตำดนตำบักหุ่ง <laughs> สุดยอดสุดยอดครับมาแล้วม่วนซื่นกันแล้วบัดนี้นะครับพี่น้องครับเห็นแฟนคลับ FC ถามหาเยอะนะครับอาจารย์ลูกตาลมาไปใส่เนาะว่าสันว่า
ไล่ดีมาสาเนี่ยทำธุระ
โอ้ไรนี่มาซาเนี่ยไปทำธุระอยู่ว่าสันแต่ว่ากมาคือเก่า
พอดี แม่บ้านเพิ่นคลอด
อะไรก็พอ เอา พอยังหวังเจ้าจะใส่ไล่ อาจารย์ลูกตาลเราจังสันจะได้ก็เอาไหมกันนะ
แม่บ้านเพิ่นทำคลอดพอดี
แม่บ้านเพิ่นเป็นหมอติก็ได้ทำก่อน
อ๋อ
โอ้
เพิ่นออกลูกแฝดมา
โอ้ดอกลูกแฝด โอ้ยบอกไปเลยได้บัดนี้
เพิ่นเลยออกตั้งชื่อลูกให้เพิ่นลูกท้อกับลูกจาก
เต้ลูกท้อลูกจ้า
พ่อชื่อลูกตาล
เออแม่เด้เออลูกเด้ ลูกแฝด
ลูกแฝด
ลูกท้อ
ลูกท้อกับลูกจาก
โอ้ย
แม่ชื่อลูกข้าว
เอา ลูกตาล ลูกตาลลูกข้าวเอามาแล้วครับพี่น้องครับมาตุ้มห่มกันแล้วพ่อใหญ่หวังกระเซวเรียนไปซะละอาจารย์ลูกตาลมีเมียจ้ะติ
บอครับ
นั่นเว้ยพ่อใหญ่หวังเจ้าไปตัวนั้นเสียราคาเราเลย
เห็นนั่น เว้ากันว่าเดี๋ยวไปยังโรงพยาบาลก็ยินบ้านนะ
เออ ยังก่อนไปยังโรงพยาบาล
ไปยังโรงพยาบาลว่ากันมาเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นบอกกันอยู่ว่านี่แต่ว่าขั้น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 นี่แหละ
เออ
ขั้นบ่
โอ้ขั้นขั้น
ขั้น
โอ้ยเพิ่นลงใส่หม้องบอกหอยขั้นกินเออ
นี่แต่ว่าขั้นขั้นแหละ แต่ว่าเป็นคนไปฝากขั้นนะมันก็อยู่แล้วบ่แต่เนาะ
เออเอาแล้ว
ไปชี้โดนยันมันว่าไปทำคลอดบ่ไปยังไงแล้ว ลูกออกแล้วก็ไปกลับบ้านนะ
นั่น
หาเงินซื้อนมซื้อหยังให้ลูกให้เต้าไปตาม
เออว่าไป
ตามระเบียบละ
กินไปเขานั่นมาเนี่ย
กินแต่เขาง่ายแหละกินเขาก็ปิ้งคัดซี่ไก่
เออหายังมากินเที่ยงนอ ก็อยากกินแนวแซ่บๆอีกแล้วเด้มื้อนี้ ตำบักสะละทั่วบ่
ตำบักทั่วก็ปิ้งกบที่ดาบ
ปิ้งกบ
ปิ้งก็จะปิ้งปลาเข็งตัวยังไง
ไปซื้อไสละพอเมื่อนั้นไปซื้อร้านมันแพงไหนก็บ่มี มีแต่ปิ้งปลานิ่นกับปิ้งไก่เท่านั้นเนาะ อยาก
อยู่ก็ผมมีอยู่
โอ้เขาไปซื้อกบสุมน่ะ
ว่าถ้าจะแซ่บกินแซ่บก็แซ่บมันต่อยปลาจะ
อู้นอยู่ทางสิออกไปบ้านพญาลีน่ะเห็น
ได้
ตั้งกบน้ำผู้กองโอ้ย
ได้ปลาเข็งมาปลาเข็งปูซี่พี่เขาจะไม่ปิ้งมันแล้วตำบักทั่วขึ้นบ่
เออ
เอาท่าดิล่ะ
ลองเมืองเนาะ สิไปหาเบิ่งกันได้แต่ว่า
ไม่ไปหาปิ้งปลาแต่ปลานิ่นไหลบ่แซ่บ เปลี่ยนรสชาติปลา
จ้า เตรียมซ้อมกันแม่นบ่เนี่ยเตรียมซ้อมกันแล้วเนี่ย
ว่าหันผู้ใดถือกับสร้างป่ายางไปนี่ไม่ชื่น
ยายจืนยายจืน ยายจืนเลยพอแล้ว
คือบ่ปิ้งปลาก็ทำความเล่า
ไปทั้งสองคน
แม่น
ยายจืนพ่อใหญ่หวังเอิ้นเนี่ย
เห็นหูกับสร้างสีนั่นนะขึ้นแม่นหนักแต่บอกว่า
คนพากันไปยามมาจากนอก
มันพยายามมาก
เออสิแม่นว่าจากเอ้า
มันคือข่อยเว้าเรื่องข่อยตัวคนฟังกัน
หนักบ่
ข่อยไปไต่อึ้งข่อยบ่ได้แล้ว
โอ้
ข่อยไปเก็บเอาบักอันข่อยไปเก็บบักตูม
เออ
บักตูมมันหล่นพอดีฝนตกไปเนาะ
อ่า
ข่อยเอาบักตูมใส่ขวางขวางหน่วยใหญ่เตือข่อยใส่ในหัน พายมาบ้านแกล้งพอดีมาหูของเก่ง
อ่า
ได้บ่ป้าหูของเก่งๆบ่ธรรมดาเปิดบ่ได้เปิดบ่ได้มันสิเต้น
มันสิเต้นออก มันแย่กัน
มันแย่กัน
เออ
ธรรมดาไม่ได้บักตูม
เจ้าที่มาหยังใบเขา
เอาบักตูมมาต้มใบเขา
โอ้ย
บ่ได้กับบักตูมตัว
เออ
เปิดบ่ได้มันสิเต้นออกเราบอกบ่ได้กับป้าเดี๋ยวไปซื้อน้ำไปหลังบ่ได้กับบอกซื้อได้ มันคือบ่ฮ้องมันฮ้องได้จังได๋มันแหย่กันมันสิฮ้องมันสิมีหม่องโป่งไข่โป่งฮ้องได้สิแต่หัวหมูว่ะ
ปกติอึ่งมันต้องงอดงอดอยู่ได้เนาะ
ข่อยเข้าห้องน้ำก็เอาตั้งไปข้างนอกได้ยินเสียงเพิ่นเจ้าเดียวมันสิมาซื้ออึ่งน้ำกรดมา
มันลอยเปิดเคของเขาติ
แม่บ้าน แม่บ้านข่อยหนึ่งเขาอยู่เอามาเออมาขายจากโลนะพยาบังแล้วมาหันได้ยังไม่ใส่มาสั่น
เออ
นั่นได้ควางตั้งอยู่นี่แล้วโอ้ยทุกข่อยเบิ่งก็บ่แล้วมันแหน่หลายว่าซั่นเป็นบางทีเอาพี่ตาบักตูมปล่อยข่อยว่าซั่น
มาสร้างเป็นต้นบักตูมแต่เนาะ
ไปไต่ทั้งโจทย์ผลมันมีบักตูม
อืม
บ่ได้ได้ก็หาบักตูมเจ้าบักตูมมันหล่น
อ่า
เลี้ยงไอ้ไฮอยู่มึงเด้อกูได้แล้วแนวนี่ว่าซั่นดอกกัน
อ่า
ได้บักตูมไปบ้ายเขาซะก็แล้ว
คนใส่ของเต็มที่เลย
เดี๋ยวใส่ของจนมาง่าจวดบูรูเว้ยเอามาบ่ได้บัดอย่าเปิดบ่ได้สิเต้นออก
เอาเว้าไปคักแต่แท้ดอก เออพ่อใหญ่นิ่งนองสองพี่น้องเอ้ย อาจารย์นั่งอาจารย์ลูกตาลแล้วนั่งหัวเอิมอยู่ มือกลองระดับตำนานวงไม่เลื่อยเออตำนานตำโดนตำมะฮุงนี่ตำโดนโดนตัวตำนาน เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอาจารย์ลูกตาลเขามาแล้วมื้อแรกนี่จวดๆเนาะ มีการซ้อมจักหน่อยนี่ล่ะบ่มื้อแรกจักหน่อยนี่ล่ะอาจารย์เปียกแล้วกำลังเอาพัดลมมาใส่อยู่
อากาศเย็นเนี่ย
อากาศเย็นแล้วน้อยๆไม่เย็นเยอะ
โล่งเนาะเอาอันนั้นออก
ครับป้าส่งผมสิเพชรคือซะว่าเนี่ยเนาะ ตัดน้ำจะน้อยซะบ่ดอตะกี้ของผมไปยาวเลยอาจารย์เป็นไอ้ทรงพังอะไรของผมอ่ะ
อ๋อโมฮอคนะ
เป็นแบบเป็นแผงขึ้นมาเลยสูงขนาดนี้ ผมใส่เจลแล้วก็เอาที่หนีบผมน่ะหนีบขึ้นมาน่ะ มันจะตั้งเลย
โอ้ยกินก็บ่ได้แล้วเว้ย
จางมันจางเลย
ครับ
มานะ
เข้าท่าเข้าท่าหัวแดงยังคืนเลยพี่น้องเลย
ไม่ขีดนะ
ครับ FC เพิ่นถามมาหลายสนอกว่าก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนว่ามาฮอดแล้วว่าซั่นอาจารย์ลุกตาลนะครับ ครับกินข้าวยังอาจารย์ปะ มีผัดกะเพราเด้ ครับเห็นไหมยายนุ้ยแกผัดกะเพราแต่เช้าแล้ว แน่เว้าเรื่องผัดกะเพราก็ได้สดละทั้งเนี่ย
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราใส่หน่อไม้
บ่แม่น
อิหยังซั่นล่ะโอ้หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่โอ้เผ็ดกว่าจัดที่ว่ะ
ผัดกะเพราเนี่ยมันต้อง
มัน
อันผัดอันนี้มันต้องใส่อันนั้นเนาะใส่มันหน่อไม้ดองเนาะแซ่บเลย
แม่นบ่
แม่นบ่
โอ้เลี้ยงหน่อไม้หรอวะ
เอ็นไก่ไหมพ่อ เอ็นไก่น่ะแซ่บเด้
มาประเทศไทยจังหวัดมันเป็ดมาล่างบางทีว่าจังหวัดเนี่ย
เผ็ดกันนั่นเองไม่จะดูก็น้ำมาให้แล้วนั่น เออไม่จะดูให้แล้วเนี่ย
เอาน้ำพาเจ้าขวดได้ดอกมันเป็ดปด
โอ้ยน้ำพาบ่ปลาเหล่าโท่บ่นี่แม่
มัน
ไม่หนุ่ยบักพริกบ่อืดเนาะ
เออบักพริกหลายช่วงนี้บักพริกถึกพริกถึก เออ โอ้ยได้ตัวเด้เนาะผู้ปากบางเนาะ เผ็ดบ่น่ะ อ่ะดูดไม่จะดูกันแล้วเนอะ
ดูแล้วจะไข่เราแค่นี้เท่า
โอ้ยเนาะ โอ้แม่นอีหลีตอนนี้พ่อแหลมเราได้ของหยังมาน่ะแล้วพยายามจันยามนั่นบ่กับยายจืนมาหั่นบ่
ได้อยู่
เราได้ปลาอีก
โอ้ได้บ่พ่อปลาได้บ่ โอ้บ่หมานปานใดว่าซั่นว่า
จ้าประมาณหูกระตั้งจริงๆ
เออ
เอาบอกว่าเจอรี่
บ่ได้ก้อย
เชื่อดีลาบแซ่บ
พากันแสดงว่ากันไปสองเถ่าตัวนั้น เอ้าเตรียมซ้อมเตรียมหยังกันนะครับพี่น้องบัดนี้ นะครับทีมงานก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยกินข้าวกินน้ำกันอยู่นี่แหละครับพ่อใหญ่หวังกำลังสดเผ็ดๆอยู่ซั่น
กินมาแล้วเด้กินอีก
บ่ได้กินนอกสัตว์ตามบักทั่วกันซะแนวนี่
กินไปหาปลามาไป
ที่ แต่ว่าว่าซั่นจานดินว่า
ตำทั่วก็ปิ้ง
ว่าสิไปหาเบิ่งซะดอกว่าอาจารย์หวังแล้วว่าเขาไปเบิ่งโกสุมเด้อเทื่อมีอัน ปิ้งปลาเข็งเพิ่นว่า ปิ้ง
พี่ไรตำบักทั่วมันแซ่บเนาะเฮากิน
แซ่บอยู่ครับแต่ว่า สิเขาไปเบิ่งปิ้งปลาก่อนเทื่อมีปิ้งปลา ขึ้นอยากอีกแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ผมมักตำบักทั่วซะเด้อเดี๋ยวนี้
พี่ไรกันมีตำบักทั่วเอิ้นนี่เด้
มันนัวครับได้ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวกินน้ำกันคือเก่านั่นล่ะครับตำบักทั่ว จ้าจ้า สวยจักหน่อยนี่ล่ะเพราะว่าสิออกไปเบิ่งอยู่ตำบักทั่วปิ้งปลานะอาจารย์เดี๋ยวจะเอื้อนกันมาตุ้มโฮมกันเนาะ ครับ แม่นครับตำบักทั่วมันสินัว โอ้เสียงเพิ่นน่ะเป่าเป็ดเปียดอยู่บ่น่ะไปจังไดเนาะเนาะ เอารถใหญ่มาติพ่อมานี่ นี่บ่
รถน้อย
รถน้อยตินี่
รถใหญ่อยู่เนี่ย
เด้ใหญ่ส่ำไหนจักล้อจักกิ่ง
ห้าล้อ
ห้าล้อ ล้ออะไรล้อหนึงติ โอ้ ถึกเลขตัวนี้ว่ามึงส่งเนาะเนี่ย1915เนี่ย
โอ้ยปิ รถอันกระบะนั่นแห้งเก่าหาทั้ง
บ่ รถกระบะเก่า
ซื้อ
มันบ่ฝันเกี่ยวดอก
รถอายุก็95ทะเบียนอายุก็ดี95 เอาสิไปหาเบิ่งตำบักทั่วก่อนเทื่อมันมีปิ้งปลาเนาะอยู่โกสุมหม่องอันนั้นบ่หม่องเส้นสิทะลุไปนั่นบ่ ทะลุไปอัน อิหยังก็ถนนสิไปบ้านพญาลีน่ะมันสิมีร้านหนึ่งผมเห็นอยู่ปิ้งปลาขาวนั่น มันมีปิ้งปลาขาว
ปิ้งมะขาวก็ได้แซ่บ
เนี่ย ปลาขาวขี้ก้างหลายบ่
หาเบิ่งปิ้งมันโตมันเป็นมันๆปลาหน้านี่มันๆเหรอเด้
นั่นเราเขาไม่ปลามันเนาะ เอาจานดินอย่าเฝ้าอิ่มเด้อท่านเด้อเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งโกสุมมาสั่นพ่อใหญ่อันหวังแล้วว่ามีปิ้งปลา สั่งตำบักทั่วอยู่นี่ ครับครับ เบรกไว้แล้วมันเผ็ด เอาจังว่ากัน เดี๋ยวไปเบิ่งตำบักทั่วเอาเผ็ดกว่านี้ได้ตำบักทั่วเด้อจะเอาเผ็ดกว่าผัดกะเพราเจ้าเด้อ
มีแมสใส่ไปบ่
เอาอันไหนมือสองบ่โอ้ยเอาขี้โมออกให้ก่อนนะ
ว่าหาบ่มีแมสใส่ไปซื้อตำบักหุ่งบักเจียวให้เดี๋ยวให้
โอ้ยนั่นไม่ยันดูเขาทิมเรา ลิตนผัวว่าซั่นว่า
เอาที่ใส่เท้าไปใส่อยู่
ไป โอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับมายามมาเยี่ยมอาจารย์ลูกตาลเป็นมาฮอดนะครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้นะครับเพิ่นว่าเอาฝากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับท้ายคลิปนะครับพี่น้องนะครับซื้อบัตรจองตั๋ววันที่5ที่6นะครับผม2วันนี้ราคา149บาททักมาที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเฟซ นะครับบอสโจนะครับยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับเขามัดล่อในกลุ่มเลยพี่น้องเด้อหอดมือมันสิซื้อยาก นะครับแอดมินบ่สิเฮ็ดงานบ่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเฮาซื้อก่อนเลยพี่น้องนะครับนะครับ บัตรราคา149บาทหรือว่าผู้ใดสิเหมาก็ได้นะครับเด้อวันที่5ที่6ที่19 20นะครับ4มื้อ4งาน นะครับ4มื้อนั่นละ2งานนะครับ4มื้อ2งานบัตรราคา279บาทนะครับผมนะซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาได้เลยพี่น้องเด้อเอาสบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับสวัสดียามมื้อเช้าพร้อม